อีกหน่อยคุณพออายุเท่าผมคุณก็จะต้องคุยเรื่องเนี้ยเราจะต้องรู้เลย ใช่ไหม คนที่กลัวตายคือคนไม่อยากตายไง เราก็ไม่ใช่อยากตายนะแต่ว่าเราพร้อมจะตายก็เท่านั้น ทำไงได้อะ มีใครไม่ตายบ้างอ่ะพุทธเจ้ายังตายเลย ชีวิตผมอะผมผมให้กับงานเขียนเพราะเราชอบไงบอกผมชอบพอถึง จุดสูงสุดหรืออะไรก็แล้วแต่ รางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเลิกไปไม่ไม่ใช่ผมผมก็ทำงานแต่เพียงแต่ว่า ช้าหรือเร็วมาอยู่ที่งาน มันก็แล้วแต่ถามว่าเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบเราก็ไม่ได้ ระกำลำบากอะไรนักใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้ว่าเออมี ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเรา ก็เท่านั้น หนี้สินก็ไม่มีก็น่าจะโอนอ่ะ ใช่ไหม มีบ้านเล็กๆอยู่กลางป่าก็โอเค แล้วก็มันกลัวก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าไงก็ต้องตายไปกลัวมันทำไมอ่ะ